กราบเรียนท่านสืบศักดิ์ เอี่ยมวิจารณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ กับผมนายอัครเดช ทองใจสด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ในนามประธานอำนวยการคณะกรรมการดำเนินงานโครงการจัดการแข่งขันกีฬาประชาชนจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปี 2563 กีฬาของประชาชนและคนราชสีห์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาประชาชนจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปี 2563 หรือกีฬาของประชาชนและคนราชสีห์ ในฐานะที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ ที่มีบทบาทหน้าที่ในการส่งเสริมและสนับสนุนด้านการกีฬาและนันทนาการ พัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ได้กำหนดจัดการแข่งขันกีฬาระหว่างวันที่ 25 26 ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตเพชรบูรณ์
มีเกียรติทุกท่าน ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการจัดการแข่งขันกีฬาประชาชนจังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปี 2563 กีฬาของประชาชนและคนราชสีห์ในวันนี้
ค่ะอยากทราบแนวทางถึงเรื่องของการส่งเสริมกีฬาสำหรับกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะที่ทางอบจ.จังหวัดจะมีส่วนในการสนับสนุนค่ะ
ครับอย่างนี้ครับผมอัครเดช ทองใจสดนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับนำเรียนว่าการส่งเสริมกีฬาในแนวทางขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัด เป็นหน่วยงานท้องถิ่นนะครับที่มีขนาดใหญ่ของจังหวัดนะครับฉะนั้นเนี่ย ภาพรวมๆของกีฬาทั้งหมดเนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็เข้าไปมีส่วนร่วมอย่างเช่นงานวันนี้นะครับก็เป็นงาน กีฬาภาคประชาชนและผู้นำท้องที่นะครับก็ถือว่าเป็นการรวบรวมนะครับนักกีฬาของทั้ง 11 อำเภอของเรานะครับได้ มาแข่งขันนะครับซึ่งวัตถุประสงค์จริงๆเราก็อยากสนับสนุนในเรื่องของการมีส่วนร่วมนะครับที่จะให้ ทางผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ตลอดจนพี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาเล่นกีฬาแล้วก็ได้รู้จักกันนะครับแล้วก็ได้สนิทสนมกันได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับกีฬาทำให้คนรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยซึ่งคำนี้แม้มันจะใช้กันมานานนะครับแต่ก็ยังใช้ได้อยู่เสมอจนถึงทุกวันนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยแนวทางขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยก็สนับสนุนกีฬาในภาพรวมของจังหวัดนะครับ กีฬาหลักๆที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดจัดก็จะเป็นกีฬาประชาชนของจังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปีทุกๆปีนะครับส่วนอื่นๆอย่างเช่นนะครับ ปีนี้จังหวัดเพชรบูรณ์เราก็ได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดกีฬาเปตองแห่งชาตินะครับซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็เข้าไปมีส่วนสนับสนุนนะครับก็อยากเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เข้ามาชมนะครับเปตอง ระดับชาตินะครับซึ่ง จังหวัดเพชรบูรณ์นั้นจะได้เป็นเจ้าภาพในวันที่ 9 ถึงวันที่ 13 นะครับเดือนกันยาที่จะถึงนี้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ได้มีส่วนในการสนับสนุนจัดทำสนามนะครับจัดพิธีเปิดตลอดจนรางวัลนะครับโดยสนับสนุนงบประมาณไปอีก ประมาณ 500,000 บาทนะครับแล้วก็จัดใช้เครื่องจักรนะครับปรับปรุงสนามแข่งขันนะครับให้ทุกสนามของจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อให้การแข่งขันกีฬา เปตองแห่งชาติในครั้งนี้เนี่ย มีความเรียบร้อยราบรื่นและมีความสมบูรณ์นะครับก็อยากเชิญชวนพี่น้องนะครับ นักท่องเที่ยวด้วยนะครับมีโอกาสได้เข้ามาเที่ยวชมนะครับกีฬาเปตองแห่งชาตินะครับจัดขึ้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์โดยจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นเจ้าภาพในระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 13 กันยา 2563 ที่จะถึงนี้นะครับส่วนอื่นๆองค์การบริหารส่วนจังหวัดยินดีรับใช้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียนการศึกษานะครับการพัฒนาในเรื่องของสาธารณูปโภค ตลอดจนงานกีฬานะครับแล้วก็อีกหลายๆงานนะครับตามอำนาจหน้าที่ที่เราทำได้ครับก็ฝากระลึกถึงพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกๆคนครับขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับตลอดจนนักท่องเที่ยวครับขอบคุณครับ